ต่อให้อายุยังน้อยและฟอร์มดีเนี่ยหลายทีมก็พร้อมจะแย่งตัวนะครับโอ้โหมีรายงานล่าสุดบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้กับเปเชครับจะเปิดศึกแย่งลายเซ็นของบาโคล่าครับหัวหอกดาวรุ่งของโอลิมปิกลียงนะครับมาตามข่าวสารนี้กันหน่อยครับอันนี้เป็นรายงานข่าวจาก อาร์ เอ็ม ซี Sport ครับรายงานบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับเตรียมเปิดศึกเพื่อแย่งลายเซ็นของแบรดลีย์บาโคล่ากองหน้าดาวรุ่งของโอลิมปิกลียงเราต้องบอกว่าเปเชได้ติดตามสถานการณ์ของตัวรุกวัย ยี่สิบ ปีมาสักพักหนึ่งแล้วครับหลังจากทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่ผ่านมามีรายงานบอกว่าดีลของบาโคล่าได้รับการอนุมัติจากลุยส์ เอริเก้ว่าที่กุนซือคนใหม่ของเปเชแล้วด้วยนะครับโดยเปเชชื่นชอบความสารพัดประโยชน์ของเจ้าหนูคนนี้ซึ่งสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งเลยในแนวรุกนะครับมิหนำซ้ำทางแบรดลีย์บาโคล่าคนนี้เป็นคนทำประตูชัยในเกมที่ลียงเอาชนะเปเชหนึ่งประตูต่อศูนย์ย้อนไปเมื่อเดือนเมษายนด้วยนะครับแต่ว่าก็ตามครับแม้ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรแต่ลียงยืนยันไม่ขายบาโคล่าออกไปเพราะพวกเขามองว่าแข้งคนนี้ครับเป็นนักเตะที่เป็นกำลังสำคัญของทีมพร้อมสู้ศึกในฤดูกาลหน้าให้กับลียงนะสำหรับโอลิมปิกลียงจะเริ่มต้นปรีซีซั่นเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ด้วยนะโอ้โหหลายทีมจับจ้องเปเชแล้วก็แมนซิตี้ครับจะเปิดศึกแย่งตัวบาโคล่าอยากจะได้ครับฟอร์มร้อนแรงนะอยู่ที่ฝรั่งเศสนะครับต้องมาตามยาวๆว่าจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับอนาคตของแบรดลีย์บาโคล่านะครับมาพูดคุยกันไว้ก่อนนั้นจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆ